เหรอ
อืม
เปล่าแล้วนี่คืออะไร
อันนั้นก็เหมือนกันพวกแขกรับเชิญพวกนี้ปลดล็อก creator
ปลดล็อก creator
ปลดล็อก creator
ก็เนี่ยไลฟ์3 วันไม่ซ้ำกันน่ะ
ก็นั่นแหละมันเหมือนกัน
กูก็ไม่รู้กูต้องทำยังไงกูทำไม่เป็น
ก็นั่นแหละเดี๋ยวมึงเข้าเป็นแขกรับเชิญใครก็ได้
เจ๊หนวด
30 นาที
เจ๊หนวดค่อยถอนช่างแม่มเถอะ
ลักไป ดาวซ่อมได้ค่ะ
เนี่ยตรวจสอบ เริ่มไลฟ์3 วันที่ไม่ซ้ำวันกัน
อืม
อ๋อขายยำไหมคะยังไม่ได้ขายค่ะตอนนี้กำลังตั้งค่าอยู่ค่ะทำไม่ถูก เข้ามาปุ๊บมีคนไลค์แล้วเอ้ยมีคนแชร์แล้วแชร์เข้ากลุ่มจอกจอกไม่จอกจอกก็นกเมา
เก่งแชร์เก่งว่ะ
ดีเหมือนกันคน
ขอบคุณค่ะยอดดูได้เยอะนะ
เมื่อคืนทำไมดับไปเมื่อคืน มันดับไปเพราะว่าโดนบล็อกไลฟ์ค่ะเจ๊เบียร์อยู่บ้านกับใครคะอยู่กับแม่กับพ่อค่ะแล้วตอนนี้ลุงกับน้ามาค่ะอยู่หน้าบ้านแล้วนี่ก็ให้เพื่อนมาช่วยตั้งค่าค่ะว่าทำยังไงปักตะกร้ายังไงเจ๊เบียร์ทำไม่เป็น
ตำนานกระสุนหอยแครง
เราเป็นผู้หญิงต้องเป๊ะ เรามีแหนบค่ะแต่เราค่อยถอนค่ะ เดี๋ยวค่อยถอนนะคะ อันนี้เราหัดก่อนเราเปิดเราทำไม่ถูกเราเรียกเพื่อนให้มาสอนว่ามันทำไงเจ๊เบียร์
ที่
แชร์ลงกลุ่มขวัญใจคนตาบอดแล้ว
อุ้ยแรงมากเลยเก่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย และนี่คืออะไร
ตาบอดไม่ว่านะคะอันนี้สินค้าห้ามอย่าเพิ่งเพิ่มยังไม่มีสินค้า
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อถ้าเพิ่มสินค้าก็จะอันนี้โอ้ยเฮ้ย
ใช่
เลิศ
เขาเรียกปักตะกร้าแต่เธอปักตะกร้าปุ๊บเธอต้องเอาโชว์สินค้าเขาตลอดเลยนะแล้วก็ต้องรีวิวสินค้าเขาบ่อยๆ
อ๋อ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  อ๋อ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 เข้าใจแล้ว แม่อาบน้ำยังค่ะเพิ่งกลับมาจากวัดสัน แล้วก็ซึ่งกลับมาจากซื้อของกับแม่มาค่ะ กินยำอ๋อนี่คือถ้าปักตะกร้าถ้านี้เรา
ใช่
จะอะไรแล้วก็เพิ่มสินค้าเข้าไปในนี้
ใช้เพิ่มสินค้านี้แต่เธอต้องมีสินค้ารีวิวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ แม่ใครอันนี้เพื่อนค่ะ
แม่ใครอ่ะเพื่อนอ๋อฉันน่ะเพื่อนมันแต่มันสัตว์เลี้ยงฉัน
<laughs> ไอ้สัตว์
แม่อยากได้เดอะ
ตำนานนกเมานกเมาอ่ะ นกเมาจะบอกให้มัน
นี่เดี๋ยวถ้าเกิดพวกกูเมานะยิ่งกว่านกอีกจ้ะ
นกเมาอ่ะมันอยู่ได้กลุ่มนี้อยู่ได้เพราะว่าต้องมีข่าวเจ๊เบียร์ลงอ่ะมันอยู่ได้สนุกได้ถ้าไม่มีข่าวเจ๊เบียร์มันอยู่ไม่ได้หรอก
อันนี้เลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาสร้างข่าวให้เขาดีกว่า จะเอาข่าวไหนดีอะ แล้วก็แฟนอุ้ยตบปากตัวเองงี้หนังหน้าอีเบียจะได้หาผัวในได้อย่างนี้เหรอ กล้าเธอกล้าพิมพ์มามาก
เหมือนหนวดเริ่มยาวลงเชงลงในกลุ่มกู้ภัยให้แล้วนะคะ
อุ้ยหัวเราะด้วย กู้ภัยนี่ไม่ต้องแชร์ไปกู้ภัยหรอกจ้าฉันเนี่ยปอดิตึงฉันชอบแดกศพ
สวัสดีครับพี่ทองขาว เยี่ยนะคนต้นตีน
ดาราก็คือดาราดาราคันนิกะลีค่ะ อันนี้รู้ไหมกะหรี่ชนชั้นรากหญ้านะจ๊ะ เย็ดก่อนได้แล้วค่อยติดทีหลังอุ้ยรัวก่อนได้แล้วค่อยรัว
ว้ายไม่ได้
ก่อนได้
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
I love TikTok ต้อง love love ก็ได้อีดอกทำหัวใจนี่ รัวก่อนได้แล้วค่อยจ่ายพรุ่งนี้
ไม่ได้
แม่จะตุยทุกวันไม่ได้นะเขาว่ามึงตุยทุกวันเลยนะกูรำคาญกันเนาะเบียร์
เออ
เหมือนมากตัวจริงก็ถอดฟันปลอม ทวิตผมได้ค่ะ
ขายอะไรคะ
ใครวะถอดฟันปลอม
หน้ากูบวมมากเลยนะ
หน้ามึงอ้วนเบียร์ดีแล้วแหละช่วงนี้นี่ หยุดยาหยุดยา ช่วงนี้คุณหมอสั่งให้หยุดยา
คุณหมอสั่งให้หยุดยาคุณหมอบอกไม่ไหวเพราะว่าเจเบีย
คุณหมอสั่งให้หยุดยา
overdose มาก
แม่ตุยกี่รอบก็แม่ตุยทุกรอบมันจะบอกให้อยากกินยำ
นะค่ะ
อยากกินยำหรืออยากเดินแม่เยเอาให้ดีนะ
เหี้ยมากหุ่นอะ
แม่น่ากลัวมากเลยนะลูก ถ้าลูกจ่ายมาแม่ทอนกลับเลยนะ AI หรือเปล่าคะ สภาพ AI ทำหนังหน้าอีเบียได้ขนาดนี้เหรอAI มันช่วยอะไรไม่ได้นะ
แม่ชุดเดิมไหมเจ๊ส้มระแวงแดงหลอน
แม่ส้มแม่ส้มแม่ส้มส้มไหนอ่ะ
ส้มระแวงแดงหลอน
อีดอก
อย่ามาก
อดีตเจ้าหญิงหิมะหิมะที่ไหนจ๊ะเปา
อดีตเจ้าหญิงหิมะ
จริงๆแล้วไม่ใช่คอนางค่ะหิมะ
เจ๊เบียร์ตัวจริงไปไหนคะอีเฟมอีดอก แม่เวฟกำลังรับชมว้าย แม่เวฟแม่เวฟแม่เวฟนี่คือเวฟสัญญกรรม
ใช่ค่ะ มีช่วงแม่หนูเลี้ยงเองมีช่วงเลี้ยงเอาเลี้ยงข้าวก่อนดีกว่านะโตลุงจบ อีเรื่องเป่าเขาเลิกแล้วจ้าช่วงนี้ฉันไม่ใช่เธอรู้สงครามโลกนะจ๊ะที่มานั่งเป่าอยู่เธอ
แต่ถ้าจะเป่าเดี๋ยวถ้าฉันเป่าฉันเป่าเองไม่ต้องมานั่งปั่นไม่ต้องมาถามว่าหยุดเป่าหรือยังจะเป่าไหม
คุณหมอเขาสั่งให้หยุดช่วงนี้คุณหมอบอกแล้ว
เพราะว่าปอดหายไปข้างหนึ่งแล้ว
ใช่ปอดหายแล้วเดี๋ยวรอปอดเทียมมาก่อน แฟนเดี๋ยวตบปากให้แฟนหรือเจ๊แฟนบ้าอะไรเนี่ยอีเบียหนังหน้ามันจะหาผัวได้หน้าอย่างนี้เหรอ
อีขุน อีขุน
เขาบอกว่ากะหรี่ไม่มีผัวจ้า
อีขุน
อุ้ยผัวหรือเมีย อเล็กเธออย่ามาพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเธอไปไลฟ์ฉันนะเดี๋ยวเจอกูด่าฉ่ำแน่
ใครอยากโดนอีขุนด่าต้องไปหา
ไปไลฟ์กูนะมึงรู้จัก
เจเบียร์อะไรที่พี่ขุนเดช
อุ้ยใครใหญ่
อีนี้รู้ไหมมันมีชื่อฉายาว่าอะไรขุนศึกตระกูลหยาง
ไอสัตว์เดี๋ยวกูขี่ซาเล้งยกล้อฟาดหน้าเลยช่างเย็ด
อุ้ย I love TikTok
I love TikTok ตลอดน่ารำคาญมากเลย TikTok นะ
I love
พี่ขุนเป็นลุกไหมแม่ลุกเหมือนกันลุกขึ้นไปนั่งเทียน
โอ้โห อีขุนนี่แหละคือลุคของแท้เลยจำไว้
เธ อจ่ายมาฉันทอนกลับเลยนะจ๊ะ
เฮียเจ๊เหรอ เธอบอกอีขุนเนี่ยบอกเลย
เนี่ยอีตัวเอ็นเนี่ยช่วยกรุณาเอาหน้าจริงมาก่อนด้วย
ใช่ไง
ช่วยกรุณาเอาหน้าจริงมาก่อนจะมากัดนะ
คนข้างๆผัวแม่เหรอ จะบอกเลยว่าถ้าฉันอีเนี่ยไม่ตายไหมเลยอีขุนนี่คือคนที่ไม่ตายไหมและอีขุนเป็นแอดมินอยู่ในนี้นะตอนนี้ฉันดึงอีขุนเป็นคนควบคุมแล้ว
ฉันบอกไว้ก่อนนะ อย่าให้เบอร์โทรศัพท์มารู้จักแหละ
พี่ขุนปากแซบกว่าเจ๊อีกจริงอีขุนปากแซบมาก
นี่อีตัวเอ็นนั้นหน้าเหมือนปลากระป๋องสามแม่ครัวบุบเวน มากัดกูผัวเหรอ
น้ำปลากระป๋องสามแม่ครัวบุบ เยี่ยมมากน้ำปลากระป๋องสามแม่ครัว
สรรหานะอ่ะพิมพ์มาอีกค่ะ ชอบเลิศแม่เลิศเลิศก็ใจส้มกันด้วยค่ะ
หน้ามันปลากระป๋องสามแม่ครัว
เดี๋ยวใจส้มกันเร็วได้แลกตังค์ไปนั่งดูดเร็วเดี๋ยวดูดโชว์
โอ้ย I love TikTok I love TikTok
มันยังไม่แจ้งเตือนเธอ
I love TikTok ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ดีหน้าไม่เรียบโมเมนต์แฟนกันในที่เราเป็นคู่จิ้น
คู่จิ้นคู่เฮีย
<laughs> คุย
ถ้าเมื่อไหร่รวมตัวกันคือบรรลัยนะคะ
B1 กับ B2 you know
B1 B2 ดีนะกูไม่ผมยาวงั้นกูเหมือนมึงแน่เลยอีสัตว์เพราะหมอเดียวกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> พี่ไก่มึงกู
ดีนะ ไปไหนมีแต่คนทักดีนะหัวโปก
อันนี้ไก่อันนั้นไก่ตุ๊กไก่ตุ๊กไหนเล่านิยามว่าทำไมถึงชื่อไก่ตุ๊กคะ
ไก่โอ้เธอไม่เอาอย่าไปเขาหยอกไปพาดพิงเขาไม่เอาเพื่อนกัน
เดี๋ยวพี่ไก่ฟ้อง
ไม่ได้ฟ้องไหนศาลพระภูมิเหรอ
ไอ้สัตว์
ฟ้องศาลพระภูมิอ่ะ
ฟ้องศาลพระภูมิ
เจบีตัวจริงเอฟเฟกต์หรือเอฟเฟกต์คะ อีเบียมึงถอดวิกดิ
คลินิกทำฟันต้องเข้าแม่กับแอดมินแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยอีดอกฟันกูเหลืองเหรอ
ฟันมึงเหรอ
ไหนหลองไหนอ่ะ
อุ้ยไปใส่มาแล้วเหรอ
จ้า จะกูถอดฟันปลอมเฟี้ยงเลยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย คุณไปอีคุณไปใส่ฟันมันแต่เมื่อไหร่อะ
ฮะเอาใส่มาตั้งปีกว่าแล้วเธอ
แล้วตอนแรกไม่มีฟันเลย
เปิดการขายยังคะ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากมีฟันแต่เมื่อไหร่อะ
มีเขี้ยวด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เวลาออกออกมาฟันได้หลุดวันนั้นออกออกผู้ชายไปอีดอกฟันปลอมหลุดค่ะ
แล้วกูตอนแรกว่าเฮ้ยอีขุนมันไม่มีฟันนี่ว่าเพิ่งเลยสังเกต
เลิศไหม หัวเราะใครอะ
เฮ้ยไปใส่ฟันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เสียงสองก็มาผัวแม่เหรอ
ไอ้สัตว์
โอ้ยผัวอีกแล้วถามไปหนังหน้าอีเบียจะหาผัวได้หน้าอย่างนี้เหรอ
รู้ไหมทำไมถึงฟันหล่อบอกเขาไปสิ
ฮะ เป่าด้วยแล้วก็ตีผู้ชายด้วยค่ะชอบมาก
อ้าวพี่ขุนเหรอจำไม่ได้ใครอะ
อ้าว อุ้ยถามจริงจำไม่ได้เหรออยากมาอยากดูดิดูหน้า
อ๋ออีปอนอีปอนเด็กทุ
อีปอน
อีปอนเด็กหนองเอม
อีช้างฟาดกูนึกว่าผู้ชาย จ้าแม่ ได้ค่ะ
อีขุนนี่แหละตัวปี๊ดเลย อ๋อนึกว่าใครอีปอนเด็กหนองเอมนี่เอง น้องปอนนี่แต่ก่อนเขาจะเป็นเกย์แอปแมนเขาจะแอปแมนน้องปอนคนเนี้ย ไม่อีปอนเนี่ยเขาจะเป็นเกย์แอปแมนเขาจะทำเท่เหมือนแอปแมนแต่ว่าทาแป้งชีเน่เบอร์2เขาจะทำเท่หยุดน้องปอนนี่เขาจะทำเหมือนเขาไปแบบเป็นแมนมากแต่เปล่าเป็นผู้ชายที่ทาแป้งชีเน่เบอร์2กูงงมาก เจเบคนเรืองเมือง ปักตะกร้าเดี๋ยวรอก่อนนะคะที่รักขาเดี๋ยวกำนี้ตอนนี้กำลังมีคนส่งสินค้ามาให้รีวิวแล้วหยุด แล้วน้องปอนชอบเที่ยวผับมาริบู <laughs> ทำไมชีวิตเจ๊ไม่ดีเหมือนที่เพชรไม่ค่ะทุกคนขาบางครั้งบางสิ่งที่เราเห็นนะอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะลูก ทุกคนมันไม่มีใครดีไปเสมอไปแล้วก็ไม่มีใครเหี้ยไปเสมอไปทุกคนขา สิ่งที่เราเห็นนะบางทีไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะเถอะตัวเอง ช่างมันเถอะอย่าไปต้อง
มันแค่เป็นภาพลวงตา
มันแค่เป็นภาพลวงตา
อะไรนะ เจ๊เบียร์
แม่จะแก้จมูก
เดี๋ยวก่อนนะมี ตายอยู่ทุกวันงงมากอ๋อตายเหมือนกันละค่ะช่วงนี้ไม่ได้ดูแล้วก็นอนตายอยู่ทุกวัน
ว่า เจ๊เบฟื้นคืนชีพ
ไม่ได้ฟื้นคืนชีพแล้วมันเป็นอมตะอยู่แล้วจ้ะ
ไหนว่าตายแล้ว มันก็ยังไม่ตรวจ
มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้เบียร์ เธอต้องไปขึ้นเป็นแขกรับเชิญรายอื่น
ต้องกูต้อง
ถูก
เหมือนถ้ามึงไลฟ์สดกูต้องไปขึ้นกับมึงใช่ไหม
ใช่เหมือนว่าเราต้องไปดันฟีดเขาอะเขาฟีดเราเงี้ย เลือกเพชรโอ๊ยเราอย่าไปพูดถึงเขาเลยเพราะเขาไม่มีความสำคัญในชีวิตนะคะอย่าเป็นถึงคนอื่นเอาแค่อีเบียพอ โอ๊ยอีเบียเนี่ยไม่มีมารยาทแขกมาบ้านยังไม่มีเก้าอี้ให้แขกนั่งเลยดูดิ
ยืนไปที่อีดอกกูมีแค่นี้แล้วก็อี้
เฮ้ยพูดเยอะไหม ดูดบุหรี่ไม่ได้นะเธอตรงเนี้ยในหน้ากล้องอ่ะแต่ดูดลาหมูได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เยี่ยมมาก
เธอเบาพัดลมไปสิไฟดับ
เยี่ยมมากบอกพัดลม
อะไรนะ
ไฟแช็กดับหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ เธอไฟเด้งน่ะ
เฮ้ย นั่ง
ไม่ต้อง support โอนนะจ๊ะเธอแค่ส่งใจส้มพอจ้า
เดี๋ยวเราไปแลก กับเลอูเอง
เออใช่ใจส้มด้วย ถูกใจ
เยี่ยมมาก พี่สองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
โอ้ยอีช้างฟาดก็บอกแล้วนะว่าไม่ใช่
เพื่อนเจเลิศอีขุนมันเลิศอีขุนมันเลิศมันไม่ตายไม่แล้วถ้าใครด่าบางทีฉันยังด่าไม่ทันมัน
กัดมากัดกลับนะจ๊ะถ้าแรงกว่าต้องรับให้ได้ด้วยนะ
คือถ้าใครด่า อีขุนนะบอกเลยอีขุนมันสรรหา
เจเบียร์จะรับมาอ่ะอีเบียร์เติมก่อน
กล้าจะมั่นกล้าจะมั่นขุนมันบอกกล้าจะมั่น
ไม่มั่นหรอกค่ะไม่มั่นเธอรู้ป่ะฉันแรงไม่แรงเราจะแซงช็อกโกแลตว่าไงคะคุณแม่
โทษ
ไหลอยู่ค่ะ
อะไรนะไม่ต้องพูดหยาบนะ
โอเคค่ะ
แม่บอกว่าห้ามพูดหยาบนะ
แต่ได้ช้ำเลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเราให้ถึงบ้านกูก่อน
พี่เบอร์หนึ่งเมืองประจวบเห็นไหมอีปอนบอกพี่ขุนคือเบอร์หนึ่งเมืองประจวบ
โอ้ย บอกเลยนะจ๊ะถ้ามาถึงอำเภอเมืองนะจ๊ะหนีไม่รอดอีกคุณนะจ๊ะ แกล้งมาตามหาฉันบ้างสิ
คุณดูจนเพื่อนต้องยกหนี
บอกเลยนะจ๊ะยิ่งกูหลอนๆนะมึง กูตีหมด
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าคนลืมอย่างอีขุนน่ะเขาจะก่อนเขาจะพกเป็นถุงเลยเขาจะพกเป็นถุงแล้วเขาจะมีผู้ชาย 4-5 คนเป็นลูกกระจอกกับเด็กประมาณอายุ15 16 17 18ประมาณนี้เป็นลูกกระจอกเขาเป็นลูกกระต้อยของเขาที่จะคอยแบบว่าเจ๊ขุนเขาจะโยนให้แบบให้ดูดทีนึงนึงเขาจะเป็นแม่เล้าเขาจะเป็นเอเย่นสายย่อยและทีนี้ด้วยความที่เขาไม่ได้นอนหลายวันแล้วพอเขาไม่ได้นอนหลายวันแล้วปุ๊บเขาก็พกเป็นถุงผลสุดท้ายไปนอนอยู่ในโรงแรม
ผู้ชายจุ๊บไปหมดเลยจ้ะ
ม้าตายพอม้าตายปุ๊บ อีขุนเขาก็พอม้าตายปุ๊บม้าที่วางอยู่ข้างๆถุงหนึ่งผู้ชายก็ลักไปดูดหมดเลยไม่เอา
นะไหม
ผู้ชายก็ลักไปดูดหมดเลยทั้งถุงอีขุนตื่นมาอีขุนด่าหมดเลยตาด่าไม่ถูกผู้ชายไม่อยู่แล้วอีดอก
ตามตีวันนี้ทุกวันนี้ยังเจ็บใจอยู่นะ
เลี้ยว
จุ๊บตังไม่พอไม่ว่านะจ๊ะจะจุ๊บล้าหมูสิอีดอกเคือง
ผู้ชายจุ๊บม้าไปหมดเลยไม่เหลือเลยไม่เหลือเลย
เมื่อก่อนหลุงเธอตั้ง30,000
อีคุณยกถุงมาผู้ชายยกถุงไปหมดเลย DSI กำลังไปหาคุณมาเลยค่ะไม่เหลืออะไรค่ะเหลือแต่ขี้นี่แหละ
แล้วคิดไหมกูนั่งโกงไพ่อยู่พักหนึ่งเลยนะเมื่อก่อนนะก็จะได้หลุงเธอนะ
ดูหน้าขุนเต็มเต็ม
อย่าเพิ่งดูนะคะกำลังเป่าอยู่
แม่เลิกอย่างตอนนี้ไม่ได้เลิกค่ะแต่ไม่ได้ยุ่งมาปีกว่าแล้ว
คุณหมอบอกให้หยุดก่อนนะคะ
เจ้าหลวงปิตุลาจมูกเน่าแล้วไม่เน่าค่ะ จมูกไม่ได้เน่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วคนก็ปั่นกันดีๆนะ
อุ้ยมาเถอะจ้าสวัสดีค่ะ มาตรวจด้วยนะคะ เจอแน่ จัว
เยี่ยมมาก
ช่วงนี้กำลังสร้างตัวนะคะ
ยังไม่เลิกเหรอคะไม่ได้บอกว่าเลิกค่ะแต่ไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วปีฝ่าแล้วปีครึ่งแล้วมั้ง
กูจะบอกให้กูเดินไปปากซอยบ้านกูก็มีแยะกูยังไม่เอาเลย
ไม่
มีทั้งผู้ชายโถ แค่ฉันเดินก้าวไปสองก้าวผู้ชายก็เป็นมนต์สะกดของฉันแล้วจ้ะ
คนเรา ความสวย
เจ๊ขอ50ลูกเจ๊ขอ100 ลูก
จากสูงสุดลงมาสุดๆใช่มันมีทุกชีวิตทุกช่วงแหละสูงสุดก็ขึ้นมาแล้วลงสุดก็ลงไปแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ต้องกลัวแล้วมันขึ้นสุดลงสุดมันเป็นชีวิตที่มันเป็นโลกมายา มัน
เราอยู่แบบรากหญ้าดีกว่าให้ประชาชนเข้าถึง
ใช่มันเป็นอยู่แบบปกติธรรมดานั่นแหละใครจะมองเราว่าสูงสุดก็มองไปใครจะมองว่าเราต่ำสุดก็แล้วแต่เขา เนี่ย ดูทุกอย่างเป็นบทเรียนถามว่าจำไหมไม่จำหรอกค่ะ ไม่จำหรอกนานๆไม่จำหรอกค่ะบทเรียนไม่จำแล้วสิ้นหรอกนานๆเดี๋ยว
มีอะไรให้จำนะเธอ
อะไรนานๆเพราะเราอ้วนมากก็สักทีหนึ่ง
ไม่รู้ทำอะไรก็เดินจุ๊บของเซเว่นนะ
<laughs> ว้ายเหี้ยมาก
เลิศไหม เยี่ยมมากเยี่ยมอันนี้พูดเล่นนะจ๊ะ
เราเหี้ย เลวมากยุ่นเลวมาก
<laughs> คนเรา
มีโอกาสจะกลับไปเล่นไหมคะถ้าเผลอเจอแน่ค่ะ
อุ้ยเธองั้นคบเธอไม่ได้นะเธอจะกลับไปเสพเงี้ยฉันกลัว
เออ
เดี๋ยวเธอมาแย่งฉัน
<laughs> พูดเล่นทำจริง <laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเห็นนอนอยู่เหรอคะ
นี่อีเบียเป็นมนุษย์ที่โชคดีมากเลยนะมันชอบเจอตังค์บ่อยมากเลยนะฉันนั่งแท็กซี่ยังเจอตังค์เลยนะ
8,000 กว่าบาท
เออ
นะแล้วเจอไม่รู้ตังใคร
แล้วก็ไปเป่าสุดฤทธิ์เลยเนาะ คิดดูแหกไปจากนี่กฤษดานครนะนั่งทางด่วนมาเอียพระรามสองมาซื้อลาหมูอ่ะ3 เม็ดจังเอ้ย
นานมากขอถามค่ะที่เบียร์ ขอถามค่ะเจ๊เบียร์เคยมาแวะนอนที่โรงแรมในหลังสวนจังหวัดชุมพรหรือเปล่าคะเมื่อหลายปีมาแล้วกับเพื่อนสาว2-1
หลังสวน
คน เคยค่ะ เคยค่ะนานแล้วรู้สึกว่าไปพักกับแม่เด่นแม่เด่นที่เป็นกระเทยอะค่ะแม่เด่น อีขุนพี่บอลมาเจ๊บอลเจ๊บอลเจ๊บอลลี่
เออเห็นทุกวันแหละ
เจ๊บอลลี่สวัสดีค่ะพี่บอลสวัสดีค่ะ
อีบอลว่าไงเพื่อนสาว อยู่ไหนอยู่อยุธยาหรืออยู่กรุงเทพ เจ๊คืนไปเช็คหนูยัง หยอกไฟมึงเด้งไปแล้วฉันเย็ด
เจ๊เบียร์จะลดน้ำหนักไหมไม่ลดแล้วค่ะเดี๋ยวถ้าลด
พี่เบียร์หายไปไหนเอาไปนอนโรงพยาบาลมาค่ะ
ยุทธยา
อยู่อยุธยาละ
อยู่กับผัว
เลิศ กูบอกให้หาผัวใหม่มันก็ไม่เชื่ออีสัตว์
โอ้ยแต่เขาอยู่กับผัวคนนี้หลายปีเลยนะ
เออต้องหาผัวใหม่ได้แล้วอีดอกหมดอายุ
เขาอยู่กับผัวคนนี้หลายปีมากพี่บอลอ่ะ
ข้าวเขายังกินตั้งหลายช้อนผัวเขาก็ต้องมีได้ตั้งหลายคน
เขาทำชุบสวยนะอีขุนเนี่ย
สวยไหมใครๆก็บอกกูเบื่อมากเลยอะ แถวบ้านไม่มีใครสวยทุกกูมีกูคนเดียว
เยี่ยเนอะ ข้างๆทำระเบิดวันนี้
บุ้ย ข้างๆแฟนที่ถ้าบอกหลายรอบแล้วเนี่ยหนังหน้าอีเบียจะหาผัวได้หน้าตาดีขนาดนี้เหรอ
ใครเจเบียออกมาเดี๋ยวนี้นะมึงเป็นใคร แม่ไม่ยำหรอไม่ยำเจอกบบ้างไหมไม่เจอเลยค่ะไม่รู้เหมือนกันกบหายไปจากจอภาพเลยไม่รู้
ยังไม่ตุย แม่ไม่ยำแล้วเหรออ๋อตอนนี้ยำเนื้ออยู่ค่ะ
เจ๊ผอมกี่โมงไม่รู้ตอนนี้บวมเจ๊จุดเทียนหน่อยไฟแช็กเด้งไปแล้ว <gasps>
เลย
เลอะเลอะ
อีสัตว์เดี๋ยวถ้ากูกลับมากันนั่นกลับมาวงการนี้เดี๋ยวมึงเจอกู
<laughs> มันเป็นวงการที่คืออย่าให้ฉันกลับไปในวงการบันเทิงเลย จริง
อย่าเลยเดี๋ยวพากันสลวนอีก ตี 4 ตี
<laughs>
5ไปยืนแถวสะพานปลาประจวบไม่เอาฉันเย็ดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวตำรวจถีบตกน้ำ
รอลูกชิ้นเบียร์ค้ายเลยค่ะ
โอเคเร็วๆนี้นะคะ
เจ๊ค่ะทำไงจะกลับไปเต้นช้างไหมไม่ได้กลับไปแล้วจ้าหน้าเด้งมากมาขอบคุณครับพี่เบียร์คิดถึงวันคิดถึงเจ๊เบียร์ลนเลยขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้มจ้า เห็นไหมเขายังให้ใจส้มเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอีเบียร์ขึ้นไลฟ์กี่ทีไม่เคยเตรียมพร้อมเรื่องแบตเตอรี่เลยจ้ะ
<laughs> คืออยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่อยากไลฟ์ก็ลงคนจะเยอะแค่ไหนก็ลงไปก่อนช่างมัน เรายังมีเวลาคุยกันอีกตั้งหลายวันไม่เป็นไรหรอก บางทีคนดูหน้า
รอเจ๊ร่างทอง
ร่างทองไม่ไหวแล้วเธอ ถ้าร่างทองแบบออกกำลังกายอ่ะได้แต่ก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าเกิดจะร่างทองแบบ <gasps> ลงมาเลยมันต้องแบบ <laughs> ไม่เอา
อีเบียร์กูไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์ดึกๆนั่นแหละ
เออเดี๋ยวให้เจอเดี๋ยวกูช่วยแม่ทำนู่นทำนี่ก่อน
เดี๋ยวกูจะเอาไปซื้อข้าวคุณนายแม่ก่อน
เออ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะเนี่ยไปจริงค่อยเจอกันดึกๆนะคะค่อยเจอกัน 4-5 ทุ่มนู้นแบบว่าคุยกันเสียงดังไม่ได้ทำไมถึงหายไปคะอยากรู้เหตุผลหายไปเพราะว่าหนีหนี้ค่ะ
ไปรักษาตัวค่ะจริงๆไม่หนีนี่เรารักษาตัวค่ะคุณหมอว่าให้หยุดยานะคะช่วงนี้ปอดไม่ค่อยดี
ทุกคนจะบอกให้ว่าเวอร์ชั่นเจเบียร์ที่กลับมาในเวอร์ชั่นเนี้ยเป็นเวอร์ชั่นที่ใครปั่นประสาทไม่ได้แล้วนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครถามคำถามกวนส้นตีนมาเราก็ตอบแบบ
เดี๋ยวก่อนนะขอตอบคำถามนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นเจเพชรไปหาไม่เจอกันใช่ไหม ก็โทรมาสิคะบ้านอยู่แค่นี้ไม่เข้ามาหรอคะยินดีต้อนรับนะคะ Welcome to ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ใครปลุกแม่ขึ้นมาครับปลุกตัวเองอันนี้ใครวะอย่าอมเก่งสิ อมเก่งใครอย่าอมเก่งอ่ะไม่รู้ว่า
ผมเก่งจริงเปล่า
หายไปนานไหมครับเจวีหายไปนานอยู่นี่ค่ะข่าวที่ตก
ข่าวลงในตอกแม่ตุย อย่าไปกระชากวิญญาณมาจากนรกอ่ะ
<laughs> ไปแล้วมุกสั่งตัวลายไปแล้วอีขุนไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you.